สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ที่รักและเคารพเป็นอย่างสูงนะขอรับ นะครับวันนี้ก็มาทียิบเลยนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผ่าแกะกล่องวัตถุมงคลนะฮะวัตถุมงคลที่จะมาแกะกล่องวันนี้เป็นวัตถุมงคลของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิรการจนธรรมแห่งวัดท่าขนุนนะครับผม ก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์ครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ช่วงนี้ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อหาจตุปัจจัยสมทบทุนในการปิดทองพระอุโบสถวัดท่าสุงนะครับผมซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าสุงในงานกฐินประจำปี 2565 นะครับ พ่อพราหมณ์เองก็เลยได้อาราธนา อัญเชิญพระเครื่องนะฮะของ พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุงกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะมาเป็นหลักนะฮะวันนี้เป็นพระเครื่องแบบ พิเศษพิเศษนะฮะจริงๆแล้วพ่อพราหมณ์ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาไว้ให้เพื่อนๆได้บูชากันเพราะว่า พระเครื่องรุ่นนี้เป็นพระเครื่องส่วนองค์ของ พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กนะฮะพระครูดร.วิรการจนธรรมนะฮะเป็นกรณีพิเศษนะครับผมราคาค่อนข้างสูง <laughs> ราคาค่อนข้างสูงนะฮะแต่เอามาให้ชมครับเอามาให้ชมราคาค่อนข้างสูงนะฮะเผื่อท่านใดที่ใจถึงเผื่อท่านใดที่ใจถึงแล้วก็ อยากที่จะได้เอาไว้ในครอบครองนะฮะ ก็สอบถามมาได้นะครับผมแต่ราคาบอกไว้เลยว่าราคาค่อนข้างสูงนะฮะราคาค่อนข้างสูงนะครับผม เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับผม นะฮะนี่นะฮะ เดี๋ยวนะฮะแกะก่อนนะครับ แต่สำหรับพ่อพราหมณ์คิดว่าไม่สูงฮะที่ว่าคิดว่าไม่สูงเพราะว่า เรื่องของวัตถุมงคลเนี่ยมันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะฮะ มันเป็นคุณค่าทางจิตใจที่ คือล้ำเลอค่าหาค่าประมาณไม่ได้อยู่แล้วนะฮะวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิรการจนธรรมนะฮะแล้วนี่เป็นวัตถุมงคลส่วนองค์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านนะฮะ ส่วนองค์นะฮะแล้วก็เข้าพิธีมาบางองค์ก็เข้าหลายพิธีฮะบางองค์ก็มีเข้าหลายพิธีฮะ แล้วก็ ตรงจากวัดท่าขนุนนะครับผมตรงจากวัดท่าขนุนก็เลยอยากที่จะเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะฮะ เดี๋ยวนิดนึงนะครับผมโอ้แน่นครับ นี่ฮะ รุ่นนี้นี่เป็นรุ่นพิเศษครับ <laughs> เป็นรุ่นพิเศษจริงๆเดี๋ยวพ่อพราหมณ์คิดก่อนนะฮะ เป็นรุ่นพิเศษยังไงนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะนี่นะฮะ อันนี้เอาให้ดูก่อนเนาะ นี้เป็น รุ่นนี้เป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะ สมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะเห็นไหมฮะเป็นรูปหล่อลอยองค์นั่งนะฮะบนใบโพนะฮะคือปรกโพนะฮะอย่างนี้นะฮะลวดลายสวยงามปราณีตวิจิตรบรรจงนะครับผม นะฮะ สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นธรรมบันดาลนะฮะเนี่ย รุ่นธรรมบันดาล ซึ่ง เป็น วัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิรการจนธรรมนะฮะ ซึ่งได้พุทธาภิเษกมาแบบ นี่นะฮะกรณีพิเศษนะฮะนี่นะฮะ เป็นพิธีธรรมบันดาลนะครับผม นะนี่นะฮะ สวยสดงดงามนะครับ เป็นลวดลายอย่างงดงามเลยนะครับผม นะเป็นลวดลายอย่างงดงามมากๆนะครับผม ก็ องค์นี้ก็ราคาค่อนข้างมีราคาครับค่อนข้างที่มีราคาแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้เก็บเอาไว้บูชาก็พ่อพราหมณ์คิดว่า ราคามันไม่ได้สูงนะฮะถ้าเทียบกับคุณค่านะฮะเพราะว่าพระเครื่องที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็ก นำมาพุทธาภิเษกนี้ต้องเป็นพระเครื่องรุ่นพิเศษพิเศษพิเศษทุกรุ่นนะครับผมนะฮะ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่จะเอามาให้ดูก็คือเป็นเหรียญพญาเต่าฮะเหรียญพญาเต่าหลวงปู่หลิวนะฮะ แต่ว่าเหรียญพญาเต่าหลวงปู่หลิวเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญเป็นพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กนะฮะซึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะฮะ เข้าพิธีมา5พิธีนะฮะ เข้าพิธีมา5พิธีนะฮะ พิธีที่1ก็คือ เป็นพิธีเข้ากรรมฐานนะฮะ รุ่นพลิกชีวิตนะฮะ พิธีที่2เป็นพิธีธรรมบันดาลนะฮะ พิธีที่3เป็นพิธี ในงานเข้ากรรมฐานสมเด็จพ่อองค์ปฐม รุ่นยิ้มรับทรัพย์นะฮะพิธีที่4ก็คือเป็นพิธีที่ เข้ากรรมฐานเหรียญพญาเต่ารุ่นมังกรเปิดโลกนะฮะนี่นะฮะทั้งหมดนี้เข้า5พิธี เหรียญนี้นะฮะ นี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับผม นี่จะเป็นพิมพ์เล็กนะฮะ แต่พระเครื่องรุ่นนี้นี่เนื่องจากว่าสร้างพิเศษครับเข้า5พิธีนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของ หลวงปู่นะฮะพระมหากัจจยนะเถระกับหลวงปู่หลิวนะฮะเป็นเนื้อเขียวเหล็กไหลนะฮะเนื้อเขียวเหล็กไหล หัวแขนขาหางทองทิพย์นะครับผมประกบถึง8ครั้งฮะประกบถึง8ครั้งนะฮะหน้ากากเงินนะครับผม สวยสดงดงามอย่างมากๆและเข้า5พิธีแต่บอกเลยว่าราคาค่อนข้างสูงนะฮะสูงสำหรับคนที่ใจไม่ถึง <laughs> แต่พ่อพราหมณ์คิดว่าไม่สูงเพราะพ่อพราหมณ์แบบ คือ ที่สุดที่สุดที่สุดของที่สุดก็คือเป็นพระเครื่องรุ่นนี้ครับเพราะ เข้าพุทธาภิเษกถึง5พิธีนะครับถึง5พิธีนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะฮะดังนั้น จริงๆพ่อพราหมณ์ไม่ได้ที่จะอาราธนานิมนต์มาให้เพื่อนๆได้บูชาครับเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงกลัวเพื่อนๆ จะแบบยังไงอะ กลัวเพื่อนๆอาจจะ คิดหนักนะฮะ <laughs> แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ใจถึงแบบโอ้อยากจะได้ของดีของสวยแล้วก็ของแบบ ทรงคุณค่าทางจิตใจแล้วมันหาค่าประมาณไม่ได้นะฮะอย่างสมเด็จพระองค์ปฐมนี้นะฮะ เห็นไหมฮะสวยงดงามงดลายงดงามอย่างที่สุดเลยนะฮะ นะฮะพิธีธรรมบันดาลนะครับผมพิธีนี้พิธีธรรมบันดาล รุ่นธรรมบันดาลนะฮะ ดังนั้นก็ถ้าเพื่อนสนใจจริงๆก็แอดไลน์สอบถามได้ครับเหมือนเดิมนะฮะเมธ8847นะฮะ MEAD 8847นะครับผม สวัสดีครับ